ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากบรรเทาสาธารณภัยทุกประเภท โดยมีนโยบายให้ทุกกองทัพภาคพัฒนาจัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัย เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบทั่ว กรมทหารปืนใหญ่ที่ 5 รับผิดชอบ 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอสทิงพระ อำเภอกระแสสินธุ์ อำเภอระโนด
เป็นประธานในการ ตรวจความพร้อมของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของมทบ 42 ซึ่งมีหน่วย ภาคีเครือข่ายหลายหน่วย เป็นนโยบายของกองทัพบกนะครับที่ต้องการ ให้การช่วยเหลือประชาชน ผู้ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติหรือภัยธรรมชาติอย่างรวดเร็ว แล้วก็ กองทัพบกโดยผู้บัญชาการทหารบกก็ต้อง เห็นชอบให้กองทัพภาคที่ 4 จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัย แล้วก็ได้สั่งการให้ สำนักมณฑลทหารบก จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยที่หน่วยทั้งหมด 6 ศูนย์ระดับมณฑล ซึ่ง จากการรายงานเราก็ทราบได้ว่าในส่วนของ มณฑลทหารบกที่ 42 เนี่ยมีหน่วยบรรเทาสาธารณภัยจากกองคลังและเครือข่ายประมาณ 8 หน่วย แล้วก็ทั้ง 3 จังหวัดคือสงขลา สตูลและก็พัทลุง
สงขลาครับอำเภอสิงหนครครับ ว่าที่ว่าได้รับผลกระทบอยู่บ่อยๆครับก็คือตำบลเขาลูกช้างครับตำบลพะวงครับตำบลเขาลูกช้างนี่ก็จะมีแม่น้ำแล้วก็ล้อมรอบด้วยทะเลครับทำให้การระบายน้ำนี่ช้า
แม่น้ำไหล ที่แม่น้ำ
แม่น้ำนี่ครับผู้ใหญ่กำนันบ้านผู้ใหญ่บ้านไปแล้ว
มันมีสามที่ห่วงมาก น้ำท่วมแล้วออกไปช่วยไม่ได้เพราะ น้ำท่วมเขาช้าง ช้างตลอด
ตามสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 4 ประธานในพิธี
ศึกษาว่าพื้นที่ไหนที่หน่วยรับผิดชอบพื้นที่ไปเนี่ย พื้นที่ไหนที่โดนซ้ำซาก แล้วก็เตรียมการช่วยเหลือวางสายการติดต่อแล้วก็เข้า
ปีนี้ก็คงให้ในนโยบายจัดตั้ง โดยใช้วัสดุอุปกรณ์
ประชาชนข้างนอกแต่กล้าไล่ออกต้นยาง ผมตกลงไปได้หาเข้าไว้น้ำท่วมเงินเข้าไว้หาไว้ ว่าได้รู้จัก
ของนี่จะเป็น
นี้เมื่อมีเหตุต่างก็จะเข้าช่วยเหลือได้รวดเร็ว แล้วก็ ในเรื่องของการเตรียมการเรื่องของหลังจากช่วยเหลือแล้วต่างการบรรเทาหลังจากเหตุจบแล้วจะทำอย่างไร และที่สำคัญก็คือว่า ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างเราเองก็ต้องมีความพร้อม ของเครื่องมือ ยุทโธปกรณ์ยานพาหนะในการช่วยเหลือ แล้วก็ความรู้ของเจ้าที่ ที่จะต้องไป ช่วยเหลือ แล้วก็ สามารถป้องกันตนเองได้ มีหลายครั้งที่ เราช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแต่เราเองก็รับอันตรายหรือเสียชีวิตต่างจากการไปช่วยเหลือต่างแต่ก็อาจจะไม่มีความรู้แล้วก็ไม่ได้มีการเตรียมการกันมา ก็มี การจัดตั้ง ศูนย์ช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วโดยเฉพาะของป้องกันภัยของจังหวัดและก็ของท้องถิ่น ผมเองในหลายโอกาสที่ไป เยี่ยม แล้วก็ พบปะคนต่างๆเนี่ย ก็ได้ย้ำว่า ในการเตรียมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆเรามีขั้นตอนตั้งแต่ ขั้นการก่อน เกิดเหตุ ขั้นระหว่างเกิดเหตุแล้วก็ขั้นหลังเกิดเหตุ ขั้นก่อนเหตุก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมต่างในการประสานงานวางเครือข่าย การรายงานในพื้นที่ ว่าเกิดเหตุแล้วเนี่ย ใครจะรายงาน แล้วก็ผู้รับผิดชอบคือใครรายงานใครต่าง
หน่วยบรรเทาสาธารณภัยกรมทหารราบที่ 5 รับผิดชอบ ผิดจุดครับกองพันทหารราบที่ 3กรมทหารและ1หน่วยรับผิดชอบ 7อำเภอในจังหวัดสตูลครับโดยมีหน่วยดังนี้หน่วยบรรเทาสาธารณภัยกองพัน
จะไปกองอยู่ตรงแถวน้ำตรงกับไหลลง ของไอ้รัตภูมิ ไปตามคลองภูมิแล้วก็มันจะไปค้างอยู่ควนเนียงอยู่ประมาณ 6 ถึง 12 ชั่วโมงครับ
12ครับ
เขต
แต่ใช้ยังคิดเหรอตอนที่ท่า
ตำแหน่งโดยตรงเลยเป็นกรโยธาแต่เป็นผู้อำนวยการส่วน ผู้อำนวยการส่วน
เราวิเคราะห์โยธามา
เรื่องอะไรที่เรายังขาดความรู้ขาดทักษะต่างเรามีหน่วยงานที่เป็นผู้ชำนาญการและก็ผู้
ปีที่แล้วไม่หนักมากครับท่าข้ามจากน้ำน้อยครับ เฝ้าระวัง
4-5 เมตร ก็จะเป็นการโยนเข้า
โยนนี้ไป
ใช่ครับผมโยนตัวนี้ไปเขามีน้ำหนัก
แล้วนี่ก็ดึงไว้ถือว่ารัด
ใช่ครับอันนี้ก็จะไว้ที่ตัวเราครับ
โยนไปเลยได้นะ
ผมร้อยตรีสุขศักดิ์ ใจเขาหัวหน้าชุดปฏิบัติการ ช่วยเหลือประชาชนกองพันทหารที่ 1กรมทหารราบที่ 5 พระยาสัญญาครับ
อธิบายด้วยว่าจุดไหนท่วมซ้ำซาก ซ้ำซากนะ
น้ำท่วมซ้ำซากก็คือบริเวณ เทศบาลตำบลกำแพงเพชรครับเนื่องจาก
กำแพงเพชรรัตภูมิ
ตรงนี้เป็นพื้นที่
ใช่ครับกำแพงเพชรรัตภูมิก็จะท่วมทุกปีคือประกาศ
เช่นเมืองหาดใหญ่ ในอดีตเราบอกว่า 10 ปีเนี่ยน้ำท่วมครั้งหนึ่งปี 43 ปี 53